ตอนนี้ก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ ผ่านไปอีกหนึ่งหมู่บ้านแล้วนะคะวันนี้ลัดป่ามานะคะ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินมานะคะเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านโรงเรียนไปแล้วนะคะใกล้จะถึงบ้านน้องอายแล้วนะคะ ตอนนี้ นะคะ ผู้บ่าวเดินก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ ผ่านอีกหนึ่งหมู่บ้านไปแล้วนะคะตอนนี้ก็มาถึง จะถึงบ้านน้องอายแล้วนะ <laughs> พี่ออมนะสวัสดีนะไกลเหมือนกันนะคะ7 กิโลกว่านะคะ อายสวัสดีจ้า จ้า คนสวย <laughs> เมื่อยไหม หมดแรงหรือยัง เอานะคะ ไปแล้วนะคะ ใกล้แล้วนะคะตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะถึงบ้านพี่ออมแล้วนะคะจะถึงบ้านน้องอายก่อนนะคะ พี่ออมรีบใหญ่เลยนะ รีบไปหาคุณยายกระแตนะไปแล้วนะคะสุดหล่อของเรา ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันวันอาทิตย์นะคะ พี่ออม พี่ออมไปถึงโน่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านน้องอายแล้วนะคะ น้องอายก็แวะเข้าบ้านแล้วนะคะ นู่นนะคะ น้องอายกำลังเดินมานะคะ รอสร้อยเพชรก่อนนะคะยังไม่มาเลยนะคะ ตรงนู้นนะคะ รอก่อนนะคะ นู่นนะคะ น้องอายมาแล้วนะคะ น้องอายเดินไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะลัดทุ่งไปแล้วนะคะนู่น มาแล้วนะคะ กินหญ้านะคะ ทานยานะคะ ไปอาณาจักรเงาะด้วยบ่ ไปแล้วนะคะฮะ ตัว นี่นะคะอาณาจักรน้องอายจะอยู่นี่นะคะ ทางนู้นจะเป็นอาณาจักรเงาะนะคะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมอาณาจักรเงาะกันด้วยนะคะ
กักตัวครบ10 วันแล้วก็เราก็ต้องแยกย้ายไปทำงาน
ค่ะตอนนี้ก็แวะมาเล่นนะคะที่บ้านออมสินด้วยนะคะ มาเยี่ยมเยียนอาณาจักรเงาะนะคะมีเจ้าน้อยชินจังด้วยนะคะชินจังมานี่แล้ว นี่ มานี่ ไม่มานะคะ โอ้คุณยายกระแตนะคะโดยนะคะ โน่นนะคะพี่ออมสินยังเหนื่อยอยู่นะคะสร้อยเพชรมาถึงเล่นน้ำเขาเลยนะคะ โอ้สบายใจนะคะร้อนนะคะกว่าจะเดินมาถึง7 กิโลกว่านะคะ สุดยอดเลยนะคะ อาณาจักรเงาะนะคะก็ถ้ามีต้นไม้หน่อยก็จะน่าอยู่มากๆเลยนะคะ
ยังไม่ได้เคลียร์เลยครับ
โอ้
แต่ไม่ต้องกักตัวนะครับ
ร้อนจริงๆเลยนะคะ
สกปรกจริงๆครับพ้นเลย
<laughs> มีการว่าสกปรกจริงๆนะคะ
เราจะไปก็ ไปเคลียร์พื้นที่
เที่ยวเนี่ยใช่ไหม
ทำความสะอาดเลยครับ ต้องเอาไปลงที่นา ที่กระยาก็จะเผานะ
ที่จริงน่ะเอาถ้ามีต้นไม้เอาใส่ต้นไม้ดีเลย
ไอ้บอยจะไปหาต้น ปะต้งอะไรเจ้าล่ะ
อืม
นี่ยังไม่มีเวลานี่ได้ลงไปทุกอาทิตย์ก็จะได้ไป หาต้นไม้ต้นเล็กๆมาปลูก
ไปหา โตดอกกันเจ้าริมนะ โอ้ยมาเล่นน้ำเขาหมดถังแล้วสร้อยเพชร โอ้
ครับเย็นเย็นเย็น
โอ้ ทางนู้นจะเป็นอาณาจักรน้องอายนะทางนี้จะเป็นอาณาจักรเงาะนะคะ
ครับผม
เฮาอีก
กำลังเริ่มมีเสียงเฮาเลยนี่
เฮานะครับเฮา เฮาใครนี่ ฮะเดี๋ยวเขาจะมาขโมยของเลยนี่
ปีบายกินเหาะ
มานี่สิ
วิ่งเหนียวอยู่ดุน
อ้าวทำไมเฮานี่ หลังอานด้วยนะ
เห็นก็ว่าหมา อะไรนะ ถูกอะไรนะ ถูกหมา
วางยา
เอ๊ะมาอาเกตลักษณะมาหน่อย
อ๋อ
ลักษณะอะไรครับลูกว่าลักษณะดี
หลังอานเออ
มีถุงเท้าด้วยเขาว่าอย่างนี้
หลังอานมีถุงเท้า
ครับหางขาวด้วยนะนี่ไม่ธรรมดาเลย
หางเขา
มาใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเร็วนี่ ออกกล้องนี่นะเร็ว
ปลายหาง มันอาย
นี่
<laughs>
หางจะมีขาวอยู่จุกนิดหนึ่ง
วันนี้จะไล่อยู่บ่
โอ้ไม่
พอแล้วนะ
ครับอยู่นู่นพอแล้ว
พี่กระเดาะมาให้เคลียร์แล้วก็ยัง
ใช่
โตส้มเลยไหม
อืม
โอเค โอ้คุณยายร้อนไหม กระเตาลือเลยไหนกระบือ มา3-4 โมงส่งมาเต็มๆมา
นี่สำเนียงเมื่อวานโทรศัพท์ผมดับชื้นอ่ะ
กระเต้า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว พังสร้อยเพชร family ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาเยี่ยมอาณาจักรเงาะป่านะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ